ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ตี๋ธนพลจารุจิตรานนท์นะคะเคลื่อนไหวหลังมดดำคชาภาเนี่ยทิ้งบอมแอฟทักษอรมีแฟนเด็กทำเอาช็อต feel กลางรายการแฉ เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาบนโลกออนไลน์ไม่น้อยนะคะหลังแอฟทักษอรพักสุขเจริญแล้วก็ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะว่าที่นายกคนที่30ของไทยลงรูปเฟรมเดียวกันนะคะขณะเจอกันในงานคอนเสิร์ตงานหนึ่งจนเกิดกระแสจิ้นหนักมากนะคะแต่งานนี้เนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่หลายคนเนี่ยโฟกัสนะคะเพราะว่างานนี้มีภาพพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลชานนท์สันตินธรกุลเดินทางมาพร้อมแอฟด้วยทำเอาเกิดกระแสจับตาความสัมพันธ์นางเอกคนดังกับทั้งสองหนุ่มจนทำเอาชาวเน็ตนะคะสงสัยว่าใครคือหนุ่มตัวจริงและก็ใครคือหนุ่มตัวหลอกโดยทางด้านนางเอกหน้าหวานแอฟทักษอรนะคะออกมาตอบแล้วในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองว่าก็ตามนั้นก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นก็ตามที่ทุกคนเห็นค่ะทุกคนคือรู้จักกันหมดสำหรับประเด็นของทีมนะคะรู้ว่าทีมเนี่ยจะพาน้องพี่พิมมาดูคอนเสิร์ตก่อนประมาณ2วันแล้วก็ไม่ได้เจอพี่พิมนานแล้วพอเจอกันก็เลยถ่ายรูปปกติตามประสาคนที่ไม่ค่อยได้เจอกันส่วนการลงรูปก็ลงปกติเวลาที่เจอใครก็จะลงและก็อยากลงเพื่อแสดงความยินดีกับทีมด้วยก็ไม่ได้เจอกันบ่อยๆอะไรอย่างนี้อันนี้เจอครบเจอลูกๆด้วยก็เลยลงและอีกคนที่ไปกับแอฟก็คือนนกุลเล่นละครเป็นพระเอกคู่กับแอฟกับนนท์คือสนิทกันอยู่แล้วตั้งแต่ถ่ายละครด้วยกันถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วคอนเสิร์ตนี้เป็นคอนเสิร์ตออเคสตรา Beauty and the Beat เลยพาปีใหม่ไปงานจัดที่มหาลัยมหิดลแล้วนนท์เนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าแล้วเราก็คุยกันเป็นปกติอยู่แล้วก็เลยถามไปนนท์ก็เลยจัดบัตรให้ก็เลยไปดูด้วยกันค่ะสรุปก็คือมันไม่มีอะไรใหม่เลยนะคะทุกคนก็รู้จักกันรู้ว่าแอฟก็รู้จักกันหมดอยู่แล้วค่ะนางเอกสาวแอฟทักษอรนะคะก็ตอบชัดเจนนะคะว่าไม่มีอะไรใหม่เลยกับทีมรู้จักกันมานานมากประมาณตั้งแต่อายุ10กว่าๆและกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนนกุลร่วมแสดงเป็นพระเอกในละครด้วยกันนะคะท่านผู้ชมแต่ก็มีประเด็นร้อนขึ้นมาอีกนะคะเมื่อ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะมดดำคชาภาเนี่ยทิ้งบอมแอฟทักษอรมีแฟนเด็กทำเอาช็อต feel กลางรายการแฉนะคะซึ่งในรายการแฉเนี่ยได้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับประเด็นของนางเอกสาวแอฟทักษอรกับหนุ่มๆนะคะที่กำลังเป็นข่าวฮือฮาบนโลกโซเชียลโดยทางด้านคุณมดดำคชาภานะคะพิธีกรดำเนินรายการได้บอกว่านนกุลและแอฟเนี่ยเล่นละครด้วยกันซึ่งละครยังไม่ได้ on air เท่านั้นแต่ก็สนิทสนมกันที่คนเขาชอบแซวว่าแอฟมีแฟนเด็กใช่นนกุลหรือเปล่าเขาว่ากันอย่างนั้นทางด้านคุณแจ็คแฟนฉันนะคะก็พูดขึ้นว่าเขาแค่เล่นละครด้วยกันไม่น่ามีอะไรเนอะแล้วคุณมดดำเนี่ยก็พูดขึ้นนะคะว่าหรอคุณน็อตวรลินนะคะหันไปถามมดดำว่าแล้วมดดำว่าไงอ่ะมดดำนะคะก็เลยพูดขึ้นว่าไม่รู้แล้วคนที่แซวว่าแอฟเนี่ยมีแฟนเด็กอ่ะใครน็อตวรลินนะคะก็พูดขึ้นว่าเป็นการโปรโมทละครหรือเปล่าและทางคุณมดดำนะคะก็ตอบขึ้นว่าโอ๊ยถ้าอันนั้นมันยุคพวกเราค่ะ ทางด้านคุณแจ็คแฟนฉันนะคะ ก็เสริมคำพูดของคุณน็อตว่า คนเล่นละครด้วยกันอาจจะสนิทเป็นเพื่อนกันก็ได้ ก่อนที่คุณมดดำนะคะ จะทิ้งท้ายด้วยคำว่า ใครตอแหลเป็นหมาโอเคฮะ ซึ่งถ้าหากเรานะคะย้อนกลับไปฟังในรายการสามแซบนะคะ พิธีกรร่วมชมพู่อารยานะคะ ก็ได้แซวคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรกลางรายการเรื่องหัวใจนะคะ ว่ามีเด็กคุยทำเอาคุณแม่แอฟนะคะ ถึงกับยิ้มเขินเก็บอาการไม่อยู่ และงานนี้นะคะ ก็ยังมีน้องคนสนิทอย่างแพทณปภานะคะ ที่ได้ชมคลิปรายการสามแซบของแม่แอฟแล้ว ถึงกับบอกว่าแม่เสียอาการก่อนจะแซวทิ้งท้ายว่า เห็นไหมแม่เด็กอะมันดีแม่งานนี้นะคะ ถ้าได้ออกจากปากระดับตัวแม่ตัวมารดาขนาดนี้นะคะ ค่อนข้างชัวร์ไม่มีมั่วนิ่มแน่ๆค่ะท่านผู้ชม แต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าบรรดาแม่ๆเนี่ยเขามีการพูดคุยหรือว่าปรึกษาหรือว่าสกรีนหนุ่มๆที่เข้ามาจีบคุณแม่แอฟให้กันหรือเปล่านะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยแม่ชมต้องรู้อะไรดีๆมาแน่นะคะท่านผู้ชม และหากเรานะคะย้อนกลับไปดูพระเอกหนุ่มรุ่นน้องนะคะ ที่มีข่าวว่าตามจีบคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนะคะ ก็จะพบว่ามีนักแสดงหนุ่มหล่อโปรไฟล์ดีตี๋ธนพลนะคะ ที่หลังๆเนี่ยจะถูกชาวเน็ตนะคะลือสนานแอบซุ่มคุยแอฟทักษอรแถมยังโดนย้อนบทสัมภาษณ์สเปคนี้ที่ผมชอบ โดยหนุ่มตี๋นะคะก็เผยออกมาแบบตรงๆว่าชอบผู้หญิง character แบบแอฟทำเอาสาวแอฟเนี่ยถึงกับเขินหน้าแดงเป็นลูกตำลึงกันเลย ก่อนจะตอบกลับไปนะคะว่ารู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ หลังจากมีกระแสข่าวฮือฮานะคะว่าแอฟทักษอรเนี่ยมีข่าวกับหนุ่มๆออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดเนี่ยทางด้านอินสตาแกรมของพระเอกหนุ่มรุ่นน้องตี๋ธนพลนะคะ ก็ได้โพสต์ภาพระบุแคปชั่นว่าการไม่พบแค่ไม่เพิ่มความทรงจำแต่ไม่ช่วยลดความคิดถึงและก็ใส่อีโมจิหัวใจนะคะ พร้อมใส่เพลงประกอบภาพนะคะ รอเธอรู้ใจ ซึ่งเพลงนี้นะคะ เจ้าตัวเนี่ยก็เป็นคนขับร้องเองนะคะ
เก็บมันไว้ฉันจะไม่บอก
หลังจากโพสต์นี้นะคะได้เผยแพร่ออกไปก็มีคนหนึ่งนะคะที่เข้ามากดหัวใจบอกเลยว่าเร็วกว่าแสง นั่นก็คือคุณพี่คนสวยแอฟทักษอรงานนี้เนี่ยทำเอาแฟนๆนะคะต่างเข้ามากดหัวใจแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ตี๋แอฟจำนวนมากนะคะ อาทิเพลงนี้ตั้งใจร้องออกมาเพื่อถ่ายทอดความรู้สึกจริงๆ #รอเธอรู้ใจ แล้วก็มีคนเข้ามา reply นะคะ เช่น อยากรู้อยากรู้ใครนะคือคนนั้นจัดให้น้องลงละครคู่กับคนรู้ใจหน่อยค่ะ FC รอเยอะมากปังแน่ เพลงก็เพราะพี่สาวคนสวยก็เข้ามากดหัวใจฟินทั้งเจ้าของ IG แล้วก็ FC แล้วก็มีคนเข้ามา reply นะคะจำนวนมากเช่น ฟินยังกับตัวเอง 2 อาทิตย์ที่แล้วเสียใจแต่วันนี้หัวใจฟูค่ะ พี่สาวคนสวยกดไลค์เร็วมาก พักหลังกดบ่อยจัง ยังไงไหนว่ามาซิคงมีคนน้อยใจแน่เลยให้กำลังใจบ่อยๆ แล้วก็มีบางคนนะคะแซวว่าให้หนุ่มตี๋เนี่ยเดินหน้าจีบคนพี่คนสวยอย่างจริงจัง ไม่ใช่เก่งแต่ในโซเชียล ทั้งเพลงทั้งแคปชั่นนะคะ เอ็นดูความรู้สึก คิดยังไงก็บอกเขาไปเลยไม่ต้องรอ แล้วก็มีบางคนนะคะ เข้ามาเชียร์ว่าบอกเขาไปเลยครับ เก็บไว้ทำไม หรือว่าบอกแล้วแต่ FC ไม่รู้งานนี้นะคะก็ทำเอา FC ตี๋แอฟเนี่ยหัวใจฟูไปตามๆกันค่ะ หลังจากที่ตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีกระแสข่าวคุณพี่คนสวยแอฟทักษอรมีข่าวกับหนุ่มๆนะคะ ก็ทำเอาคุณพี่คนสวยเนี่ยเงียบหายไปทำให้พระเอกหนุ่มรุ่นน้องนะคะ ออกมาเคลื่อนไหว IG ด้วยอาการน้อยอกน้อยใจนะคะ เหมือนคนกำลังผิดหวัง แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ทำเอาหัวใจฟูขึ้นมาอีกครั้งนะคะทำให้ FC ตี๋แอฟเนี่ยแล่นเรือต่อได้ค่ะ และเรานะคะก็ลองย้อนกลับไปฟังคำสัมภาษณ์ของหนุ่มตี๋ธนพลที่มีกระแสข่าวว่าแอฟทักษอรนะคะมีเด็กคุย และเด็กคนนั้นเนี่ยเป็นพระเอกหนุ่มรุ่นน้องตี๋ธนพลหรือไม่ โดยนักข่าวนะคะก็โยนคำถามตรงๆ งานนี้นะคะทำเอาตี๋ธนพลเนี่ยถึงกับเก็บทรงไม่อยู่ แสดงพิรุธแล้วก็ตอบตะกุกตะกักนะคะ เห็นได้ชัดเจน เมื่อเจอคำถามยิงตรงจากนักข่าวนะคะ แถมงานนี้เนี่ยหนุ่มตี๋นะคะก็ไม่ปฏิเสธว่าเป็นหนุ่มคนนั้นนะคะ แล้วก็โยนมาให้พี่ๆนักข่าวเนี่ยไปถามพี่แอฟเองนะคะว่ารุ่นน้องคนนั้นเนี่ยเป็นใคร เพราะพี่แอฟนะคะน่าจะตอบได้ดีกว่าตี๋ แล้วก็รอลุ้นคำตอบจากพี่แอฟนะคะว่า ถ้าเด็กรุ่นน้องที่ว่านั้นเป็นตี๋เนี่ยคงจะดีมากๆ เพราะชอบแล้วก็ยกให้พี่แอฟเนี่ยเป็นหญิงในดวงใจอยู่แล้ว
มันจริงไหมคะที่ซุ่มคบกัน
ก็ อันนี้ต้องให้พี่แอฟเป็นคนตอบแล้วกันนะครับ
จริงมันคุยกันจริงไหมตามข่าวที่แบบซุ่มคบกันซุ่มคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับปกติตีกับพี่แอฟเองก็มีการพูดคุยกันปกติอยู่แล้วนะครับทาง Instagram เวลาที่ตีลงรูปเนี่ยพี่แอฟก็มาคอยให้เป็นกำลังใจหรือว่าพี่แอฟลงรูปเนี่ยตีก็คอยกดไลค์แล้วก็ติดตามผลงานของพี่แอฟครับ
มีกับข่าวนี้นะคะมันจริงไม่จริงยังไงคะ
ก็อันนี้ต้องให้พี่แอฟบอกแล้วกันครับว่าเด็กคนนั้นเป็นใครครับเพราะว่าตีเอง ก็ชื่นชมแล้วก็ชอบพี่แอฟส่วนตัวอยู่แล้วนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ครับแล้วก็ ชอบผู้หญิงที่สไตล์นี้ที่มีความน่ารักแล้วก็มีความสวยจากภายในครับผม
แล้วตรงต่อเต่าใช่เราไหมคะ
ก็อันนี้ต้องถามพี่แอฟเลยครับ
ถ้าตัวเราคิดว่ามันอ่ะมันตรงไหมหลายคนก็ตีความว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ถ้าตีเป็นเด็กคนนั้นได้ก็คงจะดีมากๆเลยครับ ครับผม
แต่ก็ยืนยันว่าต่อเต่าไม่ใช่เรา
ต้องให้พี่แอฟเลยครับ
อ๋ออย่างนี้หลายคนจะเข้าใจผิดมาว่าเอาตกลงคือยังไงกันแน่เพราะเราดูไม่ชัดเจน
ก็อันนี้ตีก็ตอบไม่ได้เพราะว่าในส่วนของตีเองเนี่ย พี่แอฟก็เป็นกำลังใจดีๆให้กับตีอยู่แล้วนะครับแล้วตีเองก็ มีการพูดคุยทักทายกันปกติอย่างที่ทุกคนทราบเลยนะครับใน Instagram ครับ
อะไรมี inbox คุยอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อันนี้ก็ ให้พี่แอฟตอบแล้วกันครับ
ทำไมตีดูเขินอะไรอย่างงี้
ก็ชอบครับผมตีชอบพี่แอฟครับ
จริงๆมีบอกเขาในรายการเหมือนกันว่าชื่นชอบ
ใช่ครับ ก็เคยออกรายการสามแซ่บด้วยกันแล้วก็มีการได้เล่นเกมอะไรเงี้ยครั้งแรกก็ไม่คิดเลยว่าเราจะได้จับคู่กับพี่แอฟเพราะว่า มีตั้ง3คนเนาะสุดท้ายก็ ได้เจอพี่แอฟแล้วก็เหมือนโชคเข้าข้างหรือว่าโชคดีมากๆครับที่ได้มาเล่นเกมด้วยกันกับพี่แอฟครับ
พอจบรายการได้มีแบบบอกเขานอกรอบไหมว่า ชอบมาก
ก็มีบอกอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับ <laughs> ว่าชอบพี่แอฟ ครับ
ถ้าพี่แม่แอปดูอยู่บอกเลยนะแม่แอปพี่คะ
ก็ ตีชื่นชมพี่แอฟมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือว่าชีวิตส่วนตัวพี่แอฟเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ ทำอะไรก็คือจริงจังแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆครับก็ชื่นชมผู้หญิงสวยจากข้างในเหมือนพี่แอฟครับผม
ถ้าเกิดมีโอกาสแบบหลายคนก็ลุ้นเหมือนกันนะว่าเป็นเจ้าให้เป็นตี๋อะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ขอบคุณแฟนๆหรือว่าบางคนที่ชื่นชอบหรือว่าเชียร์ตี๋แอฟนะครับก็ถ้ามีโอกาสหรือว่าถ้า ผู้ใหญ่เห็นหรือว่าชื่นชอบเราหรือว่าเคมีตี๋แอฟเนี่ย ก็ บอกเลยว่าถ้ามีคนติดต่อมาเนี่ยก็ยินดีที่จะรับครับ
ตอนนี้คือขายงานเป็นหนึ่ง
<laughs> ขายงานหนึ่งครับผม
มันใช่ไหมล่ะหลายคนอยากรู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ ให้พี่แอฟเลยครับผม
ทำไมเราแบบไม่กล้าแบบฟันธงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆตี๋ก็ไม่ทราบว่าผู้ชายคนนั้นที่แอฟคุยเป็นใครหรืออะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องที่พี่แอฟต้องบอกเองครับผมใช่
อะไรคนตอนนี้คือก็เชียร์เรามีจับคู่จิ้นตี๋แอฟแอฟตี๋เต็มไปหมด
ครับก็ดีใจมากๆนะครับแล้วก็ <laughs> ดีใจครับ
ได้เห็นไหมแบบคอมเมนต์แต่ละอย่างที่แบบว่า เราแน่นอนเราแน่นอน
ก็เห็นบ้างครับบางทีเพื่อนๆเนี่ยก็ส่งข้อความมาหาว่าใช่ตีหรือเปล่าบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะอะไรเงี้ยตีก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงเพราะว่าเราเองก็อย่างที่บอกว่าเราได้มีการพูดคุยทักทายกันตามหน้า IG หรือว่าที่ทุกคนเห็นครับมีการกดไลค์มีการส่งอีโมจิน่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้กันครับผม
อืมแล้วลุ้นกันเอา
ครับ
ลุ้นกันเองว่าเป็นใครอะไรยังไง
ก็ตีก็ลุ้นอยู่ครับถ้าเป็นคนนั้นได้ก็ดีมากครับผม
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือพาเวลาห่างกันสามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ